ครับผมก็กล่าวสวัสดีนะครับก็ วันนี้นะครับผมก็ได้มาตัดหญ้านะครับมาเกี่ยวหญ้าข้างทางนะครับ ก็ เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับก็เป็นหญ้าของเรานะครับผม เออวันนี้มาเกี่ยวคนเดียวนะครับวันนี้ วันนี้เป็นการมาเกี่ยวหญ้าคนเดียวนะครับ ผมกล่าวสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้มาเกี่ยวหญ้าคนเดียวนะครับผมหนึ่งรถซาเล้งนะครับผม ก็เกี่ยวข้างทางนะครับผมมาวันนี้ แยกกันกับลุงคนนะครับลุงคนก็ไปอีกที่หนึ่งนะครับผมผมก็ไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมเอาเป็นซาเล้งมานะครับผมเป็นซาเล้ง เพราะว่าช่วงนี้ หญ้าก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมหญ้าค่อนข้างที่จะหายากมากแล้วก็ ถ้าเราใช้เป็นรถใหญ่ไปนะครับเราก็ต้องเคลื่อนไปหลายที่นะครับผมเกี่ยวทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับก็ ทำให้ได้เวลานานนะครับเราก็เลยตัดสินใจเอาเป็นซาเล้งนะครับผมซาเล้งมาเล็ม ไปทีละนิดนะครับผมบางทีซอกซอยเล็กๆเราก็สามารถเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับผมหญ้า หญ้าของเรานะครับผมก็ถือว่า โอเคนะครับผมนี่ก็เยอะอยู่นะครับ ก็จะมีหญ้าหลายชนิดนะครับผมบางชนิดก็น้องช้างของเราก็ไม่กินนะครับผม บางชนิดก็ไม่กินบางชนิดก็กินนะครับ ครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปเจอกันที่น้องช้างเลยนะครับผมบาย ครับผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมได้มาถึงแล้ว เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมก็ เด็กๆของเราแล้วก็ พ่อใหญ่นะครับผมนี่นะครับก็ยังไม่มีใครได้อาบน้ำนะครับผมก็ เดี๋ยวน่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะทำความสะอาดนะครับผมหลักน้องช้างแล้วก็จะอาบน้ำให้น้องช้างนะครับผมอาบน้ำแต่งตัวนะครับโอ้แต่งแต่งแต่งตัวนี้ยังยังไม่ได้แต่งนะครับแค่อาบน้ำไว้ ก่อนนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้แขกก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับผมเงียบแขกมากนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ พาไปดูเด็กๆของเรานะครับผม ออมทองนะครับผมโอ้พี่ดาวนะครับพี่ดาวพี่ขวัญนเรศ ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่ขวัญนเรศ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มามาดูอ้วนของเรานะครับ สวัสดีครับแล้วลูกครับ สวัสดีครับดีครับผมขาดีขา ขา ขาดีดีขาน่ะ ครับสวยเชียง สวยดี ครับผมลูกสวย บนสูงบนสูงกว่าดี กว่าดีกว่า เออนะครับผม ครับทำดีก็ให้รางวัลนะครับผมนี่เป็นต้นสับปะรดนะครับผมต้นสับปะรดพี่ควานเจตสั่งมาเมื่อเช้านะครับสั่งมาเมื่อเช้า ไม่มีคะแนนช่วยพี่ควานเจตนะครับผมช่วงนี้นะครับบอกพี่ควานเจตนะครับผม ช่วงนี้ยังไม่มีคะแนนนะครับรอเงินเดือนนะครับผมรอเงินเดือนอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ คือไม่มีคะแนนไม่มีทิปอะไรเลยนะครับผมว่าช่วงนี้ไม่มีแขกนะครับผมไม่ได้คนลูกค้ามาหลายวันแล้วนะครับไม่มีแขกนั่งช้างหลายวันแล้วนะครับผม เออ ช่วงนี้ก็บอกพี่ควานเจตนะครับผมว่ายังไม่มีคะแนนนะครับผมช่วยนะครับผมค่าสับปะรดนะครับ พี่ดาวนะครับผมพี่ดาวของเรา พี่ดาวก็ทำความสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่ควานนเรศก็เป็นคนกวาดเก็บกวาดเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อร่อยไหมพี่ดาว ฮะอร่อยไหม เดี๋ยวมาดูอ้วนนะครับพาดูอ้วน อ้วนอ้วน อร่อยไหมอ้วน อ้วนในมอมแมมเลยนะครับผมมอมแมม ไม่มีวันไหนนะครับผมจะไม่มอมแมมนะครับผม นี่ก็ ขยะนะครับผมเยอะมากนะครับผมเยอะมากอันนี้คือเราเก็บวันต่อวันนะครับผมไม่ใช่ว่าเรา สองสามวันเราเก็บทีนะครับผมเก็บวันต่อวันนะครับแต่เราให้น้องช้างกินเยอะนะครับผมให้กินเยอะนะครับเมื่อวานให้เยอะมากนะครับผมเมื่อวานก็ไปตัดกิ่งไม้มากิ่งหนึ่งนะครับผมกิ่งใหญ่นะครับผมเป็นต้นกระถินนรงค์นะครับ ได้เปลี่ยนให้น้องช้างได้กินไม้ด้วยนะครับผมในช่วงค่ำคืนนะครับผมนี่นะครับเป็นเศษไม้นะครับผมกิ่งใหญ่มากนะครับน้องก็กินดีมากนะครับ น้องกินไม้ดีมากนะครับผม นี่ก็มูลถ่ายนะครับผมเต็ม อ้อมหลักเลยนะครับผม เหมือนกันไว้นะครับผมไม่ให้อะไรเข้าใกล้นะครับผม เป็นรอบวงเลยนะครับ นะครับดูอ้วนของเรา อ้วนกินดีนะครับผมอ้วน พี่คอนอะไรก็จะพาพี่ดาวทองไปอาบน้ำแล้วนะครับผม ส่วนผมก็เดี๋ยวอีกสักพักก็ นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนครับแล้วก็อีกสักพักก็จะ พาน้องออมทองไปอาบน้ำเหมือนกันนะครับผมอาบน้ำ อาบน้ำถูตัวเหมือนกันนะครับ ถึงจะไม่มีแขกนะครับผมเราก็ต้องอาบน้ำช้างเหมือนเดิมนะครับผมถึงว่า จะไม่มีแขกมานั่งจะไม่มีแขกมาป้อนกล้วยนะครับผมเราก็ต้องอาบน้ำถูตัวให้น้องช้างเราเหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยนะครับก็ยังไงก็ต้องรอไว้ก่อนนะครับผม โอ้ย นี่ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับผมบรรยากาศโดยรวมหลังเป็นภูเขานะครับผมวันนี้ฟ้าครึ้มนะครับผมวันนี้ฟ้าครึ้ม เหมือนบรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะครับผม บรรยากาศวันนี้ นะครับผมช่างไม่เป็นใจซะเหลือเกินนะครับ นะครับ นี่ครับพี่ดาวครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด ซับสไครบ์ นะครับผมในช่องไอ้เต้าออมทองด้วยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ